สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการทำลูกประคบให้ดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมารู้สรรพคุณของสมุนไพรแต่ละชนิดก่อนค่ะ
สรรพคุณของไพร ช่วยรักษาอาการเคล็ดขัดยอก บวม ฟกช้ำ ข้อเท้าแพลง สรรพคุณของใบมะกรูด กลิ่นของใบมะกรูดช่วยให้ผ่อนคลายความเครียดและบรรเทาอาการปวดเมื่อย สรรพคุณของใบมะขาม ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสด้วยวิตามินซี สรรพคุณของตะไคร้มีส่วนช่วยในการขับสารพิษออกทางผิวหนัง สรรพคุณของขมิ้นช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิวหนังมีสุขภาพแข็งแรง สรรพคุณใบพลับพลึงนำมาใช้รักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย กล้ามเนื้ออักเสบ สรรพคุณของใบส้มป่อยช่วยทำให้เส้นเอ็นอ่อน แก้เส้นเอ็นพิการ สรรพคุณของใบขี้เหล็ก ช่วยในการคลายความเครียดบรรเทาอาการจิตฟุ้งซ่าน สรรพคุณของการบูรรักษาโรคผิวหนังเรื้อรัง หรือใช้แก้อาการคันตามผิวหนังได้ สรรพคุณของพิมเสนใช้เป็นยาฆ่าเชื้อโรคผิวหนังและแก้ผดผื่นคันต่างๆ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำสมุนไพรที่เราได้ตวงเอาไว้นะคะ มาใส่ในภาชนะเพื่อผสมให้เข้ากันค่ะ อันนี้จะเป็นใบพลับพลึงนะคะ ใบมะขามค่ะ ใบขี้เหล็กค่ะ ใบส้มป่อยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ไพรนะคะ ขมิ้นชันค่ะ ตะไคร้ค่ะ พิมเสนค่ะ และสุดท้ายค่ะ การบูรเราคนสมุนไพรให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อเราผสมสมุนไพรให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมผ้ากันค่ะ ผ้าที่สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะมีผ้าฝ้ายและผ้าดิบค่ะ วันนี้นะคะ เราได้นำผ้าฝ้ายค่ะ มาทำลูกประคบกันนะคะ โดยการที่เรานะคะได้ย้อมผ้านะคะ จากสีธรรมชาติค่ะ เพื่อให้ลูกประคบนะคะ สวยและมีสีสันสดใสทันสมัยค่ะ ขนาดผ้าที่จะใช้ต่อ1ลูกประคบนะคะ กว้าง 35 เซนติเมตรนะคะ และยาว 35 เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราได้ขนาดผ้าที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็นำสมุนไพรที่เราได้ผสมเอาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางผ้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเราต้องจับผ้านะคะ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะมาประกบกันแบบนี้นะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็นำด้านนี้ค่ะมาประกบให้เข้ากันนะคะ อย่างนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จับอันนี้นะคะ ให้รูปประคบนะคะเหมือนรูปใบโพธิ์ค่ะ พอจับได้ที่แล้วนะคะให้เราค่อยๆ พับชายมันเข้ามานะคะ พับเข้ามาค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำยางนะคะ มามัดลูกประคบนะคะ ให้แน่นค่ะเพื่อที่จะเราทำให้มันเป็นทรงกลมนะคะ มันจะได้สวยงามค่ะ เมื่อเราเอายางมามัดแล้วนะคะถ้าเกิดเราอยากให้ลูกมันกลมนะคะเราต้องมาดึงชายของ แต่ละฝั่งกันเลยค่ะ ดึงไปเลยนะคะ